สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับซื้อขายที่ดินดีราคาถูกนะคะ ตอนนี้พามาดูที่แปลงหนึ่งนะคะ มันจะค่ำไปนิดนึงนะคะ เพราะว่า เอ่อเราเดินทางไกลนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อ สมุทรปราสมุทรปราการนะคะ สมุทรปราการเนาะยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้คือเป็นถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะคะกำลังขยายถนนเป็นแปดเลนนะคะเนี่ย เอ่อด้านหน้าด้านหน้าที่ ที่เห็นนี่คือวิ่งมุ่งหน้าไปบางนาตราดนะคะด้วยระยะทางประมาณหนึ่งกิโลกับสี่สิบ สี่สิบเมตรเนาะก็กิโลเศษเศษ กิโลเศษเศษนะคะ ส่วนส่วนตรงนี้ก็ อีกด้านหนึ่งก็จะวิ่งไปตัดกับ ลาดกระบังไปฉะเชิงเทรานะคะเนี่ย นะคะ ลาดกระบังไปฉะเชิงเทรานะคะ แล้วก็ ด้านหน้าที่เห็นนี่เนาะด้านหน้าที่เห็นนี่คือเป็นเป็นบ้านเป็นบ้าน ของคุณยายเจ้าของที่นะคะเนื้อที่สิบ เนื้อที่ เอ่อเนื้อที่ เท่าไหร่นะสิบเอ็ดไร่เหรอ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่สองงานนะคะสิบเอ็ดสิบเอ็ดไร่สองงานนะคะหน้ากว้างก็ ติดถนนแปดเลนนะคะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นขายพร้อมหอพักนะคะหอพักมีทั้งหมดสามสิบห้าสามสามอาคารนะมีจำนวนห้องพักสามสามสิบห้าห้องนะคะมีเอ่อ มี มีคนพักอาศัยอยู่นะคะก็สามารถ เก็บ เก็บเกี่ยวได้เลยนะคะเก็บ เอ่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ต่อยอดได้เลยเนาะที่ดินก็คือยาวลึกไปตรง เอ่อเลยเสาสัญญาณ เสาสัญญาณโทรศัพท์อะค่ะเดินเข้าไปนะคะอันนี้เดี๋ยวให้ดู เบื้องต้นนะคะสั้นๆเนาะ ก็เราก็จะพาเดินจากปากซอยที่ปากซอยถนนรัตนโกสินทร์เนาะที่เป็นเป็นแปดเลนแล้วก็เข้ามา ตรงนี้ ก็จะมีลาน อ๋อเป็นลานจอดรถขนส่งเนาะ ขนส่ง ตรงนี้แสงสวยมากนะคะจอดรถขนส่งแล้วก็จะมีที่พักจะเห็นนะคะจะเห็นที่พัก อ๋อมีอาคารแรกก็จะมี สองชั้น จะเป็นห้องเช่านะเป็นที่พักอาศัยนี่สองชั้น เอ่อก็จะมีผู้พักอาศัยอยู่ เต็มทุกห้องนะคะเต็มทุกห้องนะคะแล้วก็ตาม ตามแสงไฟนู่นด้านในเนาะอาจจะไม่ได้เดินเข้าไปลึกนะคะ ด้านในมีอีกสองอาคารนะคะ อีกสองอาคารรวมเบ็ดเสร็จก็คือสาม สามสิบห้าห้อง นะคะ ขาย ทั้งหมดในราคา เอ่อไร่ละ สิบเอ็ดล้านนะคะสิบเอ็ดล้านค่าธรรมเนียมการโอนค่าธรรมเนียมราชการ ผู้ขายเป็นผู้ชำระทั้งสิ้นนะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะถ้าสนใจก็ทักมาซื้อขายที่ดินดีราคาถูก ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ดนะคะ ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ